เลททั้งทีใส่กรอบทองสูตรอาการแบบนี้มาเต็มๆเลทขึ้นเขียวเลทขึ้นสนิมเลทออกสีดำจะแก้ยังไงดี เราไปดูเคสลูกค้าท่านนี้กันค่ะสำหรับใครที่มีกรอบทองสูตรแล้วลองสังเกตด้านหลังของตัวเองดูนะคะว่าหลังเลทนั้นมีการขึ้นเขียวรอบข้อมือของเราเขียวหรือออกสีดำแบบนี้หรือไม่เนื่องจากวัตถุดิบเดิมนะคะทำมาจากทองเหลืองหลักๆเลยนะคะดังนั้นการที่เราใส่วัตถุดิบนะคะที่เป็นเนื้อทองเหลืองก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อ อัลปาก้าก็ดีนะคะอะไรประมาณนี้นะคะจะทำให้ตัวผิวของเขาเนี่ยมีความดำง่ายกว่าผิวของเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำแท้นะคะ และที่สำคัญเขาจะไปกัดผิวนะคะของตัวเนื้อเดิมเมื่อมันเร่งปฏิกิริยาด้วยการโดนเหงื่อหรือว่าโดนน้ำค่ะ หากใครที่อยากจะแก้ปัญหาพวกนี้ให้หมดไปนะคะอย่างแรกเลยนะคะอาจจะต้องถอดและทำความสะอาดใหม่ถ้าให้เป็นไปได้เลี่ยมเงินหรือว่าเลี่ยมทองไปเลยก็ดีค่ะแต่ถ้าอยากจะแค่ปรับลุคนิดหน่อยให้ดูแบบปังปุริเย่ลองเคสนี้ดูค่ะชุบตัวเรือนนะคะด้วยน้ำทองคำแท้หรือชุบไมคอนก็ได้นะคะหากใครที่เป็นเนื้ออย่างที่ซอบอกว่าเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะหรือว่าทองสูตรมาการชุบไมคอนเนี่ยจะตอบโจทย์มากสำหรับการใช้งานจริง แล้วก็ระดับความเข้มข้นก็เลือกได้ตามใจชอบว่าจะเอา1ไมล์2ไมล์3ไมล์4ไมล์หรือ5ไมล์ค่ะจะเห็นว่าด้านหลังเลทเห็นไหมคะจากดำๆนะคะขัดชุบตัวเรือนทองคำขาวนะคะ1ขั้นตอนและชุบกรอบทำสีนะคะกรอบและสายอีก2ไมล์นะคะจัดไปจุกๆนะคะเรียกได้ว่าดูเปลี่ยนลุคไปเลยค่ะ ซึ่งใครสนใจอยากจะ modify งานที่หมองคล้ำดำแล้วไม่สดใสอยากเปลี่ยนลุคให้ดูใหม่เหมือนเช่าใหม่แบบนี้นะคะสนใจมาทำกับซอได้นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ทักแชทหาเราผ่านเพจร้านของเรานะคะหรือปักหมุดมาที่ปทุมธานีรักสิริคลองหลวงยินดีให้บริการแบบครบวงจรค่ะ